เองนี่ก็เคยตำกันบ่พอเขานี่โอ้ยเนาะเพิ่นแฮงความโบราณเนาะเพิ่นแฮงเคยตำแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าเจ้า เจ้า ได้พันได้เห็นสมัยคู่มือนี่บ่เว้าแล้ว
เนาะ โดย
ใส่ลุงสอกลุงสีเขา
โดยในในในบ้านแบบในหมู่บ้านนั่นกระทิงนี่แบบมีอีหยังบ่ที่ว่าเป็นอนุรักษ์แบบ ตั้งอยู่ในอันบ้านในเมืองนี่นะ
แต่เก่าแก่หันบ่
โดย
แม่นมีอยู่แต่ว่ามันชิ้นมันหายแล้ว
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะบ่าวต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปที่บ้านนากระทิงเนาะเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสิเข้าไปเนาะอ่าทางวัดบ้านนา นากระทิงเพิ่นเนาะก็มื้อนี้ก็มานำกันกับอ่าบ่าวจิตบ่าวแสนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเนาะทั้งบ่าวแสนเพิ่นเนาะฝากเงินมาให้บ่าวแสนเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณบ่าวแสนนำที่ว่าอ่าเนาะนำอ่าเอาเงินเนาะเข้าไปมอบให้กับทางวัดมื้อนี้ก็ บ่าวต้าก็สิเข้าไปอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งไปชมทางวัดทางว่าเพิ่นเนาะเข้าอ่าไปเทื่อแรกคือกันบ่าวต้าก็เนาะบ่าวแสนเพิ่นก็บ่เคยเข้าไปอ่าบ่าวจิตก็บ่เคยเข้าไปคือกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าทั้งหมู่บ้านเพิ่นนี่เนาะบ่าวต้าเคยเข้าไปแล้วเทื่อนึงเนาะก็ถ้าทางวัดนี่บ่าวต้าก็ยังบ่เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องเลยวัดเพิ่นสิสวยสดงดงามส่ำใดก็จังใดก็ไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็โอ้ยมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องจังใดก็เข้าไปกันเลยเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่าวต้าก็ลงมาฮอดอ่าวัดบ้านกระทิงแล้วเนาะก็โอ้โหพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะทางวัดบ้านเพิ่นอ่ามีพญานาคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีพญานาคแล้วก็รูปอ่าปั้นเนาะพระพุทธรูปก็บ่าวต้าก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> ว่าว่าชื่ออิหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ก็เข้ามาก็ต้องอ่ากราบไหว้เพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็นี่ก็เป็นบรรยากาศอ่าทางวัดบ้านกระทิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเนาะบ่าวต้ากะว่าบ้านนากระทิงเนาะแต่เขามาเบิ่งป้ายแล้วนะแบบบ่มีนาเนาะพ่อแม่พี่น้องมีแต่บ้านกระทิงรถ กะทางวัดทางว่าเพิ่นก็บ่แบบอุดมสมบูรณ์นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเสียงแมงจันฮ้องยัวๆอยู่เนาะอันนี้เบิ่งในบ่จิตอันนี้ต้นต้นตาลเนาะ ต้นตาลต้นพร้าวพ่อแม่พี่น้องสูงสูงเนาะกะ บ่แบบ ว่าง่ายๆเนาะต้นพร้าวแบบสูงๆประมาณนี้นะหาเบิ่งยากแล้วเพราะว่า ผู้มื้อนี้นะค่อนข้างแบบเพิ่นสิแบบปลูกต้นพร้าวพันธุ์เนาะต้นพร้าวพันธุ์ที่ว่าต้นน้อยๆนะพ่อแม่พี่น้องผู้ต้นนั้นแฮงสูงเนาะครึ่งอ่าลักเครือข่ายพูดแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่ะสบายดีบ่แซน
สบายดีสบายดีพ่อพี่น้อง
<laughs> โดยแม่นบ่บ่แซน
แม่นอยู่แม่นอยู่
เอออันเด้เนาะกะมื้อนี้กะหลักๆประเด็นเดียวเข้ามากะเนาะพาบ่แสนเพิ่นเข้ามาอ่ามอบเงินให้กับอ่าทางวัดเนาะอ่าแล้วก็ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะบ่าวต้าก็ยังบ่ฮู้จักนะว่าเพิ่นกำลังสร้างสาพัฒนาอีหยังเนาะเดี๋ยวบ่าวต้าสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปถามเบิ่งทางอ่ายาคูเพิ่นเนาะทางในบ้านเพิ่นว่าเพิ่นอ่า ขาดเขินเรื่องอีหยังเนาะเพิ่นกำลังอ่าสร้างสาอีหยังแต่อ่าทางวัดเพิ่นนี่สวยสดงดงามเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบมีห่มไม้ห่มหยังแบบโอ้คักเลยแต่บ้านนากระทิงนี่ก็ไกลเนาะจากบ้านบ่าวต้าพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล่นรถเนาะก็ อ่าแบบ เกือบฮอดสองชั่วโมงนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เนาะมาทางนี้บ่าวจิตมาทางนี้ อ่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งซิมเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะอ่าสบายดีเด้อโดยโอ้สบายดีเนาะพอบ่จิตมาเบิ่งในทางนี้นะแบบข้าวโบราณเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ธรรมดาเนาะทางในวัดเพิ่นนี่งามเลยอ่าเนาะโอ้ทางนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดจินี่อ่ะสบายดีพ่อโดยโดยอ่าเนาะนี่เนาะเดี๋ยวสิพาเพิ่นมาเบิ่งทางนี้เนาะพอแบบบ่จิตคิดว่าจักปีบ่จิตนี่
โดยก็สบายดีเนาะพี่น้อง
โดย
โอ้คือสิหลายปีเนาะบ่ต้าหลายปีก็นี่ก็มีฮอดหลังมันง่ายเนาะเพิ่นก็บ่มากได้เพิ่นก็เนาะ
ก็ เนาะ แม่น ก็บ่จิตแค่ใหญ่เกือบเนาะเกือบว่าตาเตะ <laughs> บ่จิตเจนเจน <laughs> คักเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเบิ่งอ่ารอบๆซะก่อนพ่อแม่พี่น้องจังสิเข้าไปหาทางยาครูเพิ่นมื้อนี้เนาะสิพากันลูบข้องแข่งกันกับบ่จิตอีกพ่อแม่พี่น้องมีข้องเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เบิ่งบรรยากาศทางวัดเพิ่นก่อนวัดเพิ่นนี่มีประเด็นหลักๆเลยนี่แบบต้นไม้นี่แบบว่าเพิ่นอนุรักษ์ไว้คือต้นม่วงแล้วก็ต้นพร้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็หอแจกเนาะบ่จิตเนาะอ่าสิเป็นหอแจกพ่อแม่พี่น้องแบบตั้งแต่แบบอุ้ยสมัยแบบโบราณพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แบบอ่าหาเบิ่งยากเลยเนาะเฮือนไม้หยังไม้จังซี่ก็เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาอ่าทางวัดเนาะก็มื้อนี้ก็ถือว่าถือเอาโอกาสนี้เนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมกันอ๋อก็ใช่บ่าวจิตเพิ่นเป็นมือกล้องเนาะพ่อแม่พี่น้องต่อไปบ่าวต้าก็คือสิเป็นมือกล้องให้เพิ่นคือกันแหละเนาะก็บ่าวต้าก็เออมาเทื่อแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อกราบพระก่อนเด้อบ่าวจิตเด้อโดยเนาะบ่าวจิตก็สิกราบบ่เนาะเบิ่งให้บ่าวจิตเพิ่นกราบนำกันเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะมาบ้านอื่นเมืองไกลเนาะแล้วก็อ่ากราบก่อน <laughs> โดยอ่าเนาะเบิ่งเนาะสิให้บ่าวจิตเพิ่นไปลูบข้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้เนาะอ่าอ้าไมค์บ่าวจิต
มา
อ่า
<laughs> โดยคือเอาบ่ต้ารูปก่อนนะบ่ต้า
ฮะ
รูปก่อนนะ
เอ้ยมาเบิ่งเนาะ
มา ลองก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวต้าลองเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
<laughs> รูปของเอ่อ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิหลังบ่เนาะ
ก็ แบบ เนาะเดี๋ยวบ่าวต้าสิ อ่าขออธิษฐานปรารถนาเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าเพิ่นให้อธิษฐานสามเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น แม่นบ่
แม่นอธิษฐานสามเทื่อเชิงสิดังบ่ดังก็ลองเนาะลองให้ฮอดสามเทื่อบ่าวจิตเอ้ย
โอ้เดี๋ยวว่าจะก็สิลองเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้อง
โดยโดยโดย <laughs> อ่าเนาะอืม
โอ้ดังเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ดังเนาะเนาะ
ถือว่า สำเร็จเนาะพ่อแม่พี่น้องดังนะ
เบิ่งบ่าวจิตสิลองเบิ่งว่าตาบัดนี้ก็ได้
กะ เนาะเฮาก็ปรารถนาแต่ที่ว่าแต่สิ่งใดที่มันดีๆนะเนาะ กะโอเคท่านพ่อแม่พี่น้องเนาะนั่นก็เป็นตู้บริจาคเนาะเดี๋ยวอ่าวาต้าสิไปอ่าป้อนเงินสิหันเนาะหรือว่าเพิ่น
โดยโดยโดย โอ้เอามาตาเดี๋ยวก่อนจังนั้นเดี๋ยวบ่จิตนั่นน่ะลองรูปเบิ่งก่อนเนาะ
ปิดแล้วบ่เนาะ โดย โดยอะให้ให้บ่จิตเพิ่น
แม่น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 
ลองรูปเบิ่งก่อนท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่นเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ วาต้า ถือว่าดังแล้วเนาะให้บ่จิตเพิ่นนะขอพรต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะบ่จิตเพิ่นแบบตั้งจิตอธิษฐานแบบ โอ้โดนเลยเนาะโอ้ยดังแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมุยมุยเนาะ โอ้ยดังวงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะขออนุญาตป้อนเงินให้ก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีตู้บริจาคนะพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าดังเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้
โอ้ย
แบบตัวน้อยได้ใช่ปะจิตตัวน้อยได้ใช่
แล้วจะอะไรวะเสียงอันนี้
เออ
นี่ว่าอย่าเพิ่นบ่นั่นเนาะบ่ตา
บรรยากาศอ่ารอบๆนี่พ่อแม่พี่น้องยังไงบ่จิต
โดย อ๋อ
อ่า โล่งบ่อ่าดีใจเนาะโอ้บ่จิตนี่ปรารถนายังบ่จิต
ดีใจอยู่พี่น้องเอ้ยดูของหนังเบิดเนาะ โอ้หลายสิ่งหลายแนวพี่น้องเอ้ย
เออหลายสิ่งหลายแนวเนาะ ก็ เอาแหละเนาะก็อยากให้พบพ่อแต่สิ่งดีๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากมีสุขภาพที่ดีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าก่อนสิมีเงินทองหยังก็ต้องอ่าแบบมีสุขภาพที่ดีซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าทางวัดทางว่าเพิ่นนี่ก็ ถือว่าธรรมชาติดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าเนาะอ่าจับอยู่บ่จิตเดี๋ยวบ่าวต้าสิขออนุญาตเขาอ่าไปถามเบิ่งเนาะเพราะว่าบ่แสนเพิ่นก็ อ่าอยากรู้นะว่าอ่า แม่นไผเนาะเป็นผู้แบบอ่า รับอ่า
เจ้าวาดได้เสียถ้า
แม่เจ้าอาวาสเนาะ
บ่ตาถามเจ้าวาด
โดยโดย <laughs> อ่าสบายดีเด้อโดยโดย อ่าสบายดีเนาะ กะ ลูกมามื้อนี้ก็แบบอ่าลงมาแบบมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะแบบ อ่าอยากลงมามอบถวายเงินให้กับทางวัดนะเพื่ออ่าสร้างศาอันที่ว่าอันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังเกาะนี่นะ สิมบ่โอ้เพิ่นอ่าซิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดซิมเบิ่งเนาะอ่าขออนุญาตหนีบไมค์ให้เด้อย่าปู่เด้ออ่านี่เนาะอ่าอึ๊บ
อืม
เออ <laughs> โดยก็อ่าเฮ็ดได้โดนแล้วบ่นี่ฮะ
โอ้ยจะโดนแหละ
โอ้แต่โดนแล้วโดยโดยแบบ
สี่ห้าปีหกปีแล้ว
โอ้สี่ห้าปีแล้วบ่เนี่ยฮะโอ
ชิม้เก่าได้อยู่นี่ได้
โอ้ตะกี้น่ะซิมเก่า
ก็ก็ใช้ชิมเก่า
โดยโดยแลแบบไผทานแบบอันที่ว่าเป็นนายบ้านอยู่ทางบ้านนี่นะ
เอาพอชมดีเด้
โอ้หรือหรือว่าแบบศิริวัฒน์นายบ้านแบบเฒ่าแก่แนวโฮมซี้นะโอ้เพิ่นนี่บ่
โอ้นี่เด้สลัดกะ เออ
แบบอ่าอยากเอาลงมาอันถวายเงินให้จังซี่นะแบบอยากให้มีเฒ่ามีแก่ซี้นะแบบ
โอ้นี่สลัดนี่อันนี้ก็สลัดนี่ก็สลัดนี่อันนี้ก็เท่าแก่นี่ละโฮม
อ่าเป็นหลักฐานพยานนำซี้นะ โอ้โดยโดยอ่าเพิ่นนี่ก็สร้างมาแต่โดนแล้วเนาะ
นั่นน่ะ
โดยแม่นซุมลูกนะหางลังมามื้อนี้
หัก หักมาวันนี้
โดยอันนี้น่ะแบบลูกลูกบ้านเองบ่สร้างหรือว่าจ้างสร้างจ้างหยัง
ลูกบ้านนี่แล้ว
โอ้ลูกบ้าน
มืดบ้านนี่กระเทยใหญ่นี่แหละ
โดย
<laughs>
<laughs> โดยเนาะแสดงว่าอ่าสิให้อ่าลูกเอิ้นจั่งใดเนาะเนี่ยย่าปู่บ่หรือเอิ้นจั่งใด
โอ้ เอิ้นได้ก็ได้ปูก็ได้
โอ้ <laughs> เนาะก็ถือว่าเพิ่นนี่ก็แบบจั่งใดแบบพระอาจารย์หรือว่าแบบจัวยาคูยาชานี่แบบมีอันทอยาปู่นี่บ่หรือว่ามีจักคน
สองคนนี่จะดำอยู่หัวใจกัน
โอ้มีหลายคนอยู่
อ่า
แม่นแต่ก็อัน
จั่ว
ฮะ
น่ะนั่นน่ะ
จั่วสาม
แบบ
อยู่ผู้สอง
อ่าแบบ อันน่ะส่งข่าวแบบว่า
โอ้ผู้ผู้ที่แบบส่งข่าวนั่นบ่เบาแบบส่งข่าวทางบ่าวแสนนี้
แม่นส่งข่าวให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นนั่นนะ
โอ้หรือว่าแบบ
ทางวัดบ่ทางวัดบ่เป็นคนอันน่ะ
ทางทางทางวัดเพิ่นบ่บ่าวแสนหรือว่าเห็น
คือทางผู้ใหญ่เพิ่นส่งรูปมาให้ให้
โอ้หรือว่าแบบเคยมียูทูบเบอร์เข้ามาแบบถ่ายอยู่บ่เคยมีคนเข้ามาถ่ายทำอยู่บ่
เปิด เปิดยัง
แบบอ่าถ่ายถ่ายทางอ่านี่แหละ
เออ นี่แหละ
โอ้แสดงว่าเพิ่นก็เห็นเนาะเห็นในคลิปแล้วก็เลยแบบอ่าให้บ่าวแสนเนาะมาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็ได้
อยู่คู่ อ่า อย่า อย่าคูเวียงอย่าคูเวียงอย่าคูเวียงมาเมื่อวาน้เมื่อคืนนี่นะ
โอ โดยโดย
มาเพิ่นก็มอบเงินให้กะเฮ็ดนี่แหละ
โดยแบบอันนี้เนี่ยยังขาดเหลือหยังแน่เนาะเนี่ย
โอ้ยขาดแล้วขาดอะไร
แบบดินจี้ดินบล็อกแบบกาโลแบบอ่าสีมันหยังมันนี่ถือว่ายังขาดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
เออเออ อ่ะ ละ
โอ้เป็นกระเบื้องสังกะสีหยังนี่ยังบ่ทันมีเลย
เออ ยัง
โอ้พ่อแม่พี่น้องแสดงว่าเพิ่นก็ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะสรุปแล้วนี่แบบ
เออ
อ่าก็ต้องการแบบอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่ามีจิตใจศรัทธาเนาะอยากลงมาอ่าแบบต่อยอดอ่า
อืม อืม
บุโมทนานำกันนี่ก็สามารถมาร่วมเฮ็ดบุญนำกันได้ซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ นั่นแหละนั่นแหละ ได้
ก็นี่นะบ้านกระทิงเนาะบ้านกระทิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดอ่าสร้างขึ้นมานี่ก็หลายผ้าหลายปีแล้วเนาะแต่ก็ขอบ่สำเร็จจักเทื่อเนาะ
บางที่ใหญ่ เออ ยังบ่ทันเด็ด
คิดว่าปีใดสิแล้วนี่
ก็แล้วคันมีเงินมีอะไรก็ให้แล้วปีนี้เลยแหละ
อ๋อ โอ้
ให้มีเงินนะยันบ่มีเงินนะ
โดยโดยโดย
มีเงินให้สร้าง
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
อ่า
ก็โอเคซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจังใดก็สิให้อ่าบ่าวแสนเพิ่นเนาะมอบเงินให้กับทางวัด
อ่า มันชื่นฮอนบ่มีเลยแล้ว
ก็นี่ก็สิเป็นอ่าอันนี้นะก็ขออนุญาตนำเนาะนี่ศิลวัตรบ่
เออ
โอ้ศิลวัตรแล้วก็ผู้อ่าพ่อผู้นี้
สารวัตรแล้วนะ นี่ นี่ก็สารวัตรนี่ไง
โอ้ศิลวัตรโอ้ก็แสดงว่าแบบหลายคนเนาะผู้ใหญ่เพิ่นก็
อืม
แบบให้รับรู้นำกันนะนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวต้าเข้ามาก็บ่ฮู้ว่าอ่าไผเป็นไผเนาะก็เลยเข้ามาถามเพิ่นก็บัดนี้ก็ฮู้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ แก้วเอ็มร้อยกวดเอ็มร้อยนี่ก็เป็นประโยชน์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยว้ายเพิ่นเอามาเฮ็ดอ่ากำแพงรอบอันนี้เนาะอันนี้
จ้าจ้า ประดับ
อืมคักกะลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จ้าจ้า
อ่าแบบคนคิดอ่าขึ้นมาเองว่าพอหรือว่าแบบเห็นแบบ
บ่คิดแต่อาจารย์ผู้นอนนั่นแหละยาดำ
ได้ใช่ โอ้พระอาจารย์เพิ่นผู้นอนน่ะเนาะแบบคิดออกแบบมา
จ้าจ้า จ้า
อ่าเนาะแต่เป็นห่วงย่านแต่แบบ
ใช้สติปัญญานี่แหละเทคนิคนี่แหล้ว
โดย ย่านย่านแต่คอมันแตกเนาะ
จ้าจ้า
<laughs> แต่บัดแล้วนี่เขาก็เอาปูนโอบไว้เลยเลยเนาะมันก็บ่แตก
จ้าแม่นแล้วตัวนั้นก็แม่นแล้วฮะ
โดยโอ้พูนเนาะตัวที่สำเร็จเบิ่งชาวพ่อแม่พี่น้อง
บอนสักการะบูชา บอนที่เคยตักบาตรถวายทาน
เอ อ ปลาเนาะอันนี้เป็นตีนชังเด้ตีนเกียนบ่เนาะ
จ้าจ้าล่อใส่
ล่อบ่พ่อ ฮะ
ล่อล่อ
ล่อ
จ้า
ล่อแต่ข้าวบ่ฮานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ตาคิดว่าฮอดอยู่ร้อยกว่าปีเนาะ
แต่ดึกดำมันได้นั่นเลยบ่มันรถเข้า
แต่ดึกดำบรรพ์พุ่น อ่าพ่อเพิ่นว่าแต่ดึกดำบรรพ์พ่อแม่พี่น้อง
แต่ตัวนั้นแหละแต่ยังบ่ทันได้มีรถมีเรือ
โดยอันนี้ได้เฉพาะ
แต่
อันนี้เป็นโคกบ่เนี่ยอันนี้
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เออเป็นโคกตำเข้าเนาะแบบ
โบราณ
คิดเห็นสภาพเลยเนาะแบบตำกระดึงกึบกระดึงกึบเนาะแบบ
จ้าจ้าจ้ายังบ่ทันได้ตกแต่ง
โอ้แบบพ่อเองนี่กัน
ในอนาคตคันว่าบ้านเมืองอยู่เย็นกินสุขนี่ก็บางเทื่อก็สิเปิดเผยกว่านี้ไป
โดย โอ
เออ้ยังสิพัฒนาอยู่ดอก
แบบ แบบพ่อเองนี่ก็เคยตำกันบ่พ่อเขานี่โอ้ยเนาะเพิ่นแฮงความโบราณเนาะเพิ่นแฮงเคยตำแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าเจ้า เจ้า
โอ้
ได้ท่านได้เห็นสมัยคู่มือนี่บ่เว้าแล้ว
เนาะ โดย
ใส่ลงศอกลงสีเขา
โดยในในในบ้านแบบในหมู่บ้านนั่นกระทิงนี่แบบมีอีหยังบ่ที่ว่าเป็นอนุรักษ์แบบ ตั้งอยู่ในอันบ้านในเมืองนี่นะ
แต่เก่าแก่หันบ่
โดย
แม่นมีอยู่แต่ว่ามันชิ้นมันหายแล้วของเก่า
โอ้ แบบมีงัวกระทิงบ่หรือว่าจังใดคือว่าบ้าน
เออมีอยู่มีกับบ้านตัวนั้น
โอ
พุ่นงามใหญ่พุ่นมี
้ โดย
กระบองใหญ่พุ่นแหละ
บอนบองใหญ่พุ่นแต่ดึกดำมันบอนอนุรักษ์แท้
โอ้
อันนี้พอเพียงแต่เป็นตีนมือมันหอกแต่เป็นวัดเก่าแก่บ่ฮู้จักตะวัด้จักปีใดมันเกิดวัด
โอ โดยพ่อพ่อใหญ่ขึ้นมาเกิดขึ้นมาก็เห็นแบบนี้แล้วเนาะ
จ้าจ้าแม่นเลยลูก
อ้าโธ่พ่อแม่พี่น้อง
ต้นไม้ต้นตอก็เบิ่งเอากว่าหั่นจะว่าจักปีอายุเกษียณ
โอ้แสดงว่าพ่อนี่ก็เกิดขึ้นมาใหญ่แบบนี้ก็เห็นเบิดเลยแบบนวัดนวัดใหญ่แบบนี้เลย
โอ้เห็นหมด มีแต่ของเก่า
อ้าแสดงว่าต้นไม้นี่บ่นับเนาะร้อยกว่าปีเนาะ
จ้าจ้าโอ้ยแต่กว่าเลยลูก
เอ อโธ่พ่อแม่พี่น้อง ขึ้นเบิ่งเนาะต้นพร้าวนี่ก็มีแต่ต้นสูงๆเนาะ
จ้า
นะในวัดนี่นอกจากแบบอ่าเกียนเกียนร้อยกว่าปีแล้วก็พกตำข้าวนี่ยังมีอย่างอีกอยู่ว่าแบบว่าที่โดนๆแล้วก็
เออมีอยู่ยังบ่ทันได้ตกแต่ง
หอหอแจกเนาะพ่อเนาะนั่นเนาะ โอ้หอแจกน่ะเนาะ ฮะ
เจ้าเจ้า
โอ้ไปเนาะอ่าพอเพิ่นก็คือสิขึ้นไปเทิงเนาะซั่น โดยเออก็
โฆษณาล่ะ
<laughs> มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่นี่เป็น โป่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โป่งแต่เขาตะกี้แต่ก่อนแม่เนาะโป่งแบบนี้นะ เฮ้ยเด้อ นี่ คือเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องอันบอลเพิ่นจับนะจนกิ้วนี่ เออเพิ่นจับจนกิ้วนี่ แบบเฮิงอีหลีเนาะอายุไข ถือว่าวัดว่าเพิ่นก็ บ่ธรรมดาเนาะเป็นซิมของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งบาต้าเดียวอาสิออกไปใกล้ๆเนาะ เออนี่เนาะ ก็ ใหญ่เติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นก็กำลังสร้างสาอยู่แต่ก็ อ่าทุนยังบ่พอเนาะทุนยังบ่พอหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นไป อ่าทาง บ่าวแสนเพิ่นเนาะบ่าวแสนเพิ่นก็ขึ้นไป อ่ามอบเงินเนาะ เนาะบ่าวแสนเพิ่นก็อ่าเนาะขึ้นไปอ่าถวายเนาะขึ้นไปถวายเงินเนาะมอบเงินให้กับอ่าทางยาคูเพิ่นเนาะเพราะอ่าพ่อน่ะเป็นนายบ้านบ่เรือจังได๋
นั่นแหละ
โอ้พ่อเพิ่นน่ะเป็นนายบ้านเนาะแบบอ่าแบบเพิ่นเฮ็ดซิมนี่ยังขาดเหลือหยังเนี่ย เป็นปูนเป็นหยังยังแล้ววะเพราะว่าเนาะถามอาญาเพิ่นว่ายังหลายอย่างอยู่นะ
นั่นแหละเพราะว่าหากลงมือ
โอ
ลง้มือสืบต่อนะ อ่า ขั้นขั้นตอนที่สองนะเมื่อก่อนมันก็เฮ็ดไปแล้วหมดไปแล้ว
โดย
ทีนี้ก็ได้แพ้ได้ระดมกันใหม่อีก ก็สรุปแล้วอัน อ่าความต้องการยังหลายหั้นแหละเพราะว่า
โดย
มันตกอยู่อันน่ะร้อยสามสิบล้าน
โอ
เดี๋ยวนี้นะ
้
และค่าสร้างนี่ก็
เนาะขออนุญาตหยิบไมค์ได้อ่ะเออเนาะได้แล้วก่อน
ค่าสร้างนี่มันก็ตกอยู่สามสิบห้าล้านนะนะ
โอ้เนาะเบิ่ง
และสำหรับวัสดุนะก็ตกอยู่
เจ้าเพิ่นก็หลายเนาะพ่อเนาะว่าแล้วก็
ร้อยร้อยกว่าเพราะว่า
โอ้
เมื่อก่อนมันก็ไล่ใส่ราคาตอนนั้นเด้
โดย
<coughs> ไล่ไล่ใส่ราคา ในระยะที่ยังบ่ทันได้
โดย
อ่าค่าครองชีพมันยังบ่ทันได้แพงเด้ช่วงนึงนะ
โอ้แบบ
แต่ว่าตกในปัจจุบันนี่บางเทื่อมันสิพุ่งฮอดร้อยห้าสิบก็บ่ฮู้เนาะ
โอ้แต่แบบทั้งสิมนี่ก็แบบจ้างจ้างสร้างแบบมาแต่จังได๋จ้ะ
กะซีโน่ในนี่สร้างซีโน่
โอ้สร้างเซโนบ่โอ
แม่น บวกใส่บ้านแน่
้ โดย
เบื้องต้นในบ้าน
โอ้เบื้องต้นในบ้านเนาะ
แม่นศาลาที่สำเร็จนี่ก็คือการตัดหลังคาโครงสร้างนี่กับบ้าน
โอ้
บัดประดับสุดท้ายแล้วเอาสร้างเวียงจันทน์แน่
โอ
ส้ร้างบริคำไส้แน่
โดย
สร้างสวรรค์น้ำแน่
โดย
มันต่อเติมหลายด้านเด้มันมัน
งามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยก็
งามจังหวัดเพิ่น
ว่า ธรรมดาอยู่แต่ว่าไปเห็นบนอื่นอาจจะงามกว่านี้ก็เป็นได้ <laughs> แต่ว่าเห็นอยู่นี่ละเทียบ
<laughs> โอ้ยเนาะอ่ามันก็ส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เทียบ นั่นแหละ
ก็คือเว้าเนาะแบบอ่าจุดหนักๆที่ว่าแบบถ้าเป็นไปได้นะแบบถ้ามีอ่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอยากยื่นมือเข้ามาช่วยก็หนักๆนี่อยาก อันตัวใดก่อนหั้นนะปูนบ่หรือว่าเรื่องแร่เรื่องทรายสิบ่
โอ้ อันนี้ สรุปแล้วอันน่ะ โต ก่อนๆหมู่ก็มัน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  ก็มาเบิ่งพื้นฐานโครงล่างแล้วส่วนหนึ่งมันก็ต้องการบ่หลายปานใดตอนนั้นเนาะ
โอ
จุด้สำคัญนั่นน่ะตรงประดับนี่นะเพราะว่าตกลงกันกับสร้างตอนนี้ยังบ่ได้มีอันประดับเด้มีแต่ตัดหลังคาแล้วอันมุ้งเนาะ
โอ้ มุง
อ่าแล้วก็โบกอันนั้นธรรมดาซื่อ
โอ้น่ะแต่เป็นงบเป็นหยังนี่มีแล้วเนาะ
อันประดับเอยองแบบงามๆนี่
โอ้น่ะ
อันน่ะ งบมันยังบ่มีนี่นะ
โอ้งบยังบ่มี
งบยังบ่มี
โดย
ไล่มาแล้วตกอยู่อันนั้นน่ะหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านกว่า
โดย
อ่า <coughs> งบเลยบ่มี
จ้า
นี่นี่ แต่ตกลงกับสร้างนี่ก็คือว่าแหละ ที่แรกก็ตกลงกันว่าอยู่ในอ่า
โดย
สามสิบ สี่สิบแหละต่อน้ำเพิ่นก็ตกลงได้เอกภาพกันอยู่ในสามสิบห้าล้าน
โดย โอ้
อืม นั่นแหละ
ก็เนาะก็มีแต่ว่าก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิแล้วปีใดเดือนใดเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
แม่นละแม่นละ
นะแต่แบบจั่งใดจะแบบจ้างจ้างช่างตอนนี้นะจ้างภาคส่วนอ่าโครงหลังคาบ่เนี่ย
แม่น
โอ้เนาะแบบ ยันว่าแบบอ่าจ้างแบบฉาบก่อซี้ก่อนหั้นนะบ่เนาะแบบขึ้นหลังคาก่อนเนาะโครงหลังคาก่อน
บ่ แม่นแม่น ก็บางเทื่อก็สิบวกเบิ่งเบิ่งบ่อนจุดที่ว่าสำเร็จตามการสัญญาแล้วอันบางเทื่อก็สิได้ปรึกษากันตืมว่าอันใดเพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ดเพิ่มเติมให้ได้เพิ่มเติมให้ได้กรณีหาหากเรามีเงินนะ
โดย โดย โอ้ก็แบบ
อันนี้เว้าขั้นขั้นตอนทำอิฐ
โอ
ในการสัญญากันครั้งทำอิฐนี้
้
ภายหลังว่าพวกเราได้เฮ็ดไปแล้วส่วนหนึ่งนะ
โดย
วันนี้เขาเจ้าสืบต่อนี่เขาว่าต้องการ ตกลงกันสัญญาตามการสัญญากันอยู่ในสามสิบห้าล้านนั้น จากนั้นนั้นถ้าว่าบางเทื่อบางเทื่อ
โดย
อ่าคือได้ใส่มีเนาะมีผู้ ถวายทานมีผู้โมทนานำหรือว่า อ่าสอกมาได้งบหรือได้ก้อนทุนก็
โดย
บางเทื่อก็สิได้เว้ากับ นายช่างคือเก่าอีก
โอ
แล้วแต่เพิ่นก็บ่ได้จำกัดดอกคันว่าเออ
้ โดย
อ่าสิ้นสุดการสัญญาแล้วสิไปต่อสร้างใหม่ก็เพิ่นก็สิบ่บ่ว่าหยัง
โดยโดย
ตามตกลงกันเมื่อก่อนนะ
เอ่อเนาะก็สรุปแล้วก็แบบยังอยู่ในดำเนินอ่าขั้นตอนที่ว่าขึ้นโครงหลังคาตอนนี้เนาะเรื่องอ่า
โดย แม่น
ฉาบเรื่องก่อเรื่องหยังก็แบบให้อ่าหลังคาแล้วซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละ
อ่า ก็โอเคแล้วซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็พอรู้คร่าวๆแล้วเนาะก็หากว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีจิตใจดีเนาะจิตใจบุญอยากอ่าหมู่เนาะอยากหมู่อยากทานเข้ามานะอยากต่อยอดทำบุญเนาะพ่อก็อ่าต่อยอดอันทำบุญเข้ามาได้เนาะแบบอ่าติดต่อมาอันว่าทาง
โอ้ สาธุโมทนานำแล้วนั่นแหละ
ทางวัดเพิ่นเองก็ได้บ่แบบมีแบบ <coughs> มือมีมีเบอร์ติดต่อบ่หรือจั่งใดหรือว่า
เดี๋ยว อ่าเบอร์เบอร์ติดต่อมีเนาะแต่ว่าอันน่ะ บัญชีของวัดยังบ่ทันได้มีเพราะหากันตกลงกัน
โอ้ก็บ่เป็นหยังจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
ติดต่อได้
มีหยังก็ติดต่อมาทางเฟซทาง ไลน์ ของบ่าวต้าได้เนาะบ่าวต้าก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้ครับอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่ามีจิตใจดีอยากหมู่อยากทานอ่าเบิดสุผู้สุคนแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นก็เป็นอ่าพ่อเนาะเป็นนายบ้านพ่อแม่พี่น้อง
แม่
อ่าถือว่าเนาะเดี๋ยวบ่าวต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเนาะเลาะเบิ่งบรรยากาศทางลุ่มอีกเทื่อนึงเนาะก็จังใดก็อาจสิได้ขอตัวลงไปเด้อพ่อเด้อ
จ้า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 ขอบใจขอบใจ
โดยอาจ้าสบายดีเนาะโดย อ่ะขออนุญาต อ่า เนาะลวดลายทางวัดทางว่าเพิ่นก็ถือว่า อ่างามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้เพิ่นก็ตกแต่งเนาะสวยสดงดงามทีเดียวเลยแหละพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบาต้าก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะทางวัดทางว่าเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นก็ได้ถวายเนาะอ่าเงินให้กับอ่าทาง อ่าย่าปู่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้ทางวัดทางว่าเพิ่นก็ถือว่าสวยสดงดงามเนาะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะของข้าวโบราณก็คืออ่าตีนล้อเนาะตีนล้อตีนเกียนแล้วก็มีครกตำข้าวพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ต้นพร้าวหลายร้อยปีเนาะ เช่นแบบต้นม่วงต้นพร้าวนี่ป๊อบ่นับเพิ่นว่าอันร้อยกว่าปีนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางพ่อเพิ่นก็เนาะก็ใหญ่ขึ้นมาก็เห็นโลดเพิ่นว่าเนาะวัดว่านี่ก็เป็นวัดที่ว่าเก่าแก่พอสมควรเนาะทั้งสิมที่ว่าเพิ่นกำลังสร้างสาอยู่นั่นก็เป็นแต่ก่อนนะมันมีสิมเก่าอยู่แล้วเพิ่นว่าเนาะบัดนี้ก็ต่อเติมขึ้นมานะก่อนว่าบ่อนสิมเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องแต่ตอนนี้เนาะเพิ่นก็ยังขาดเหลือหลายสิ่งหลายอย่างอยู่อย่างเช่นแบบอ่าแนวตกแต่งเนาะแบบเอ้ประดับอ่าแบบ หรือว่ากระเบื้องมุ้งหลังคอกหลังคาแหละพ่อแม่พี่น้องว่าแล้วก็เนาะเป็นปูนเป็นเฮเป็นทรายก็ยังขาดเหลืออยู่แต่ อ่าระยะตอนนี้เนาะเพิ่นก็กำลังแบบอ่าขึ้นโครงหลังคามันนะเพิ่นก็เลยยังบ่อ่าได้เว้าเนาะที่ว่าเป็นปูนเป็นเฮเป็นทรายนะแต่ถ้าเว้าความอ่าขาดเหลือนี่ ยังหลายสิ่งหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเว้าแหละเนาะถ้าหากว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องคนใดเนาะอยากอ่าหมู่อยากทานเนาะมาทำบุญต่อยอดต่อทุนกันอ่ามาช่วยกันสร้างกันสากันเนาะก็สามารถเนาะติดต่อมาทางเพจทางไลน์ของบ่าวต้าได้เนาะบ่าวต้าก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเนาะอ่าบ่าวต้าเนาะถามว่าอ่าถ้าติดต่อมาทางวัดทางอย่างนี้ได้บ่เนาะพอเพิ่นก็ว่าแบบทางวัดนี่ก็ยังบ่มีอ่าเลขบัญชีเป็นของตัวเองนะเนาะแล้วก็ มีแต่ว่าเนาะถ้ามีหยังเนาะถ้าผู้ใดอยากอ่าทำบุญก็ติดต่อมาหาบ่าวต้าได้เนาะบ่าวต้าก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เนาะก็สิได้ขอจบคลิปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมบรรยากาศอ่ารอบๆวัดนำกันแล้วก็เข้ามาเบิ่งเนาะอ่าทางบ้านทางเมืองเพิ่นเป็นจังไดเนาะทางวัดทางพาเพิ่นนี่นะก็ถือว่าสวยสดงดงามอยู่ก็เนาะต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี